ช่วงอร่อย Around
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับพลอยในช่วงของอร่อยอราวค่ะ แล้ววันนี้นะคะพลอยก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ มาเดินหาของกินนะคะย่านที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งของกรุงเทพเลยล่ะ ซึ่งนั่นก็คือตลาดวังหลังนั่นเองนะคะ ตลาดวังหลังเนี่ยจะอยู่แถวแถวๆโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ที่นี่นะคะของกินเนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่ในซอกซอยตอกรูนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าโอ้ยให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งอีกด้วยละค่ะ ของกินเนี่ยเขาเรียกได้ว่าอัดแน่นจัดเต็มเลยนะคะ ว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า เราไปลุยเข้าไปต่อเข้าไปซอกทุกอณูรูขุมขนกันเลยดีกว่าค่ะ
Moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it
ท่านผู้ชมหลายคนนะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าวังหลังนะคะ เอ๊ะอันนี้พลอยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะพลอยรู้ค่ะว่าที่นี่นะคะเขาคือวังมาก่อนค่ะ ดูที่เห็นได้จากกำแพงวังนี้นะคะ ยังคงหลงเหลือให้เห็นปัจจุบันก็มีแค่นี้ละค่ะ และที่สำคัญด้านหลังของพลอยนี้ค่ะ ตรงตอกตรงซอยตรงรูนี้นะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชม สารพัดเพียบมากๆเลย คุณผู้ชมหิวแล้วใช่ไหมคะพลอยก็หิวค่ะ เอางี้ตามพลอยไปกันเลยค่ะ
Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it
โอ้ยท่านผู้ชมค่ะร้านโรตีสายไหมค่ะ ประเสริฐทำเองถ้าเกิดคุณผู้ชม อยากทานโรตีสายไหมแบบไม่ต้องไปซื้อตามจังหวัดต้องนี่เลยค่ะร้านโรตีสายไหมประเสริฐย้ำทำเองกับมือนะกับมือจริงๆ
Can we go back? This is the moment.
โอ้ my god ค่ะคุณผู้ชมพลอยตกใจมากๆเลยอะทำไมน้ำปั่นมี เอ็ม ร้อยห้าสิบด้วยคะคุณพี่นี่น้ำอะไรคะเนี่ย เอ็มร้อยปั่นเหรอคะ ถ้าเกิดว่าพลอยสั่งสักแก้วหนึ่งแล้วคืนนี้พลอยจะคึกไหมคะพี่ <laughs> คุณพี่ตอบไม่ได้แสดงว่าคึกนะคะ ขายดีไหมคะพี่เอ็มร้อยเนี่ย
ขายดีมาก
ขายดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม นอนไม่หลับ อยากคึก อยากสนุกมาเลยค่ะ กับที่ร้านนี้นะคะ Juice Bar ค่ะ อย่าลืมนะคะ เอ็มร้อยคึกแน่นอนค่ะ
So giving it back to the people now. Sing this song and it goes like.
คุณผู้ชมคะอีกร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเด็ดล่ำลือกันนักหนาเลยค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ ขนมถังแตกทรงเครื่องนะคะ อยากกินเนี่ยต้องมายืนต่อคิวแบบพออย่างนี้นะคะ เกิดแซงคิวเนี่ยอาจจะโดนพี่ๆท่านในหลายท่านตบเอาได้นะคะ ต้องต่อคิวแบบนี้เลยเพราะว่าคนเยอะมาก คุณพี่คะขายดีไหมคะเนี่ยขายกี่ถังคะเนี่ยวันวันๆหนึ่ง ขายดีค่ะ แล้วไส้อะไรเนี่ยที่มาถึงแล้วต้องสั่งต้องกินขายดีสุดๆ อะไรคะ
ไส้ฝอยทองครับพี่
ไส้ฝอยทองใครที่อยากกินขนมถังแตกทรงเครื่อง ขอบอกนิดนึง ต้องใจเย็นนะ ถ้าเกิดอยากกินของอร่อย ต้องใจร่มๆนะ ถึงจะกินร้านนี้ได้เพราะคนพี่เขาเยอะจริงๆค่ะ เอาล่ะ พูดมากไปแล้วขอชิมหน่อยละกันนะคะท่านผู้ชม ขออนุญาตเนอะ อืม finale มาก ไส้ฝอยทองแล้วก็เนื้อครีมเนี่ย หวานมันแต่ว่าไม่หวานมากนะ คนเป็นเบาหวานก็กินได้ค่ะ อร่อยมากๆ คุณผู้ชมคะและอีกร้านหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะ ถ้าใครมาเดินช้อปปิ้งวังหลังเนี่ย ต้องมาร้านนี้เลยกับร้านวังหลังเบเกอรี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาวังหลังเนี่ยเราไม่ได้มากินเบเกอรี่ร้านนี้ ขอบอกว่ามาไม่ถึงแน่นอนค่ะ เด็ดจริงๆ ชิมเลยละกัน โอ้ รสอะ รสชาติกลมกล่อมไม่จืดแล้วก็ไม่หวานค่ะ อร่อยมากๆเลยนะ ใครที่ชอบทานขนมปัง จะเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเย็นมื้อเที่ยง ได้หมดเลยนะ เชิญร้านนี้เลยนะ ขนมปังค่ะกับร้านวังหลังเบเกอรี่ค่ะ
Like the ceiling can't hold us. Go back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
คุณผู้ชมคะอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่พอเนี่ยได้ยินเสียงคำร่ำลือมานานแล้ว ว่ามาวังหลังถ้าอยากทานของแซ่บๆเนี่ย ต้องมาร้านนี้เลยค่ะ น้ำตกสีดานี่เองนะคะ เมนูอะไรคะที่แบบว่ามาร้านน้ำตกสีดาแล้วเนี่ยพลอยต้องสั่งค่ะ เมนูอะไรคะ
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้านะคะ แล้วน้ำตกนี่มีทั้งหมูทั้งเนื้อหรือเปล่าคะ
ทั้งหมูทั้งเนื้อละค่ะ
ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะใครที่อยากแซ่บอยากเผ็ดอยากอร่อยอยากโดน ต้องน้ำตกสีดาราคุณพี่ งั้นจัดส้มตำปูปลาร้าให้พอสักโคกหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตำเด็ดๆเลยนะคุณป้า
ค่ะ
ค่ะ จัดไปค่ะแซ่บๆแล้วเมื่อกี้เมนูที่พลอยสั่งไปเลย
ข้างในเลยค่ะ
กับส้มตำปูปลาร้าค่ะโอ้โหหน้าตานี่แบบน่าทานมากๆเลยต้องขออนุญาตท่านผู้ชมชิมก่อนเลยแล้วกันนะคะ
Except my gator shoes, those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me, probably should have washed this. Smells like
คุณผู้ชมคะเส้นมะละกอนี่แบบว่ากรอบมากๆ แล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำปลาร้าแบบ โอ้ยหอมอวนเหลือเกินค่ะ แล้วก็มีเมนูอื่นอีกเยอะแยะเลย อันนี้อร่อยเมนูอื่น ไม่แพ้แน่นอน ใครที่บอกว่าชอบกินส้มตำอาหารอีสาน ร้านนี้เลย น้ำตกสีดา confirm ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะพลอยก็ขอและบอกได้เลยว่าอิ่มมากๆเลย ถ้าผู้ชมคนไหนที่ชอบช้อปปิ้ง แล้วก็อยากกินของอร่อยของเยอะๆเนี่ย ขอแนะนำเลยค่ะ ให้มาที่ตลาดวังหลังที่นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสิริราชนี่เองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพลอยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกับพลอยได้ใหม่ค่ะ ในช่วงของอร่อยอราวค่ะ ในรายการ The Buffet ชิมร้อยล้านค่ะ ทางช่อง TheLivingShow นะคะแล้วเดี๋ยวพลอยต้องขอขึ้นรถกลับไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ